สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวกับสาวรันเด้อค่ะเด้อ มาค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้องทุกผู้ทุกคน สาวรันขอขอบอกขอบใจพี่น้องที่เข้ามารับชมในช่องกินแซ่บแบบสาวรันของสาวรันเด้อค่ะเด้อ มาจ้ะมา มื้อนี้มีไข่เจียวกินง่ายๆค่ะ สาวรันบ่ค่อยดีโตค่ะ ก็เลยอยากกินง่ายสุดแล้วค่ะนี่ กับปลาร้าปลาจ่อมจ้ะ ปลาจ่อมก็คือบ้านเฮาล่ะค่ะ แต่เป็นปลาจ่อมปลากระดีค่ะ มาค่ะมา ขอลุยมือเด้อค่ะเด้อ ขอเปิบมือเด้อค่ะ มาจ้ะพี่น้อง มาฉีกปลาร้านำสาวรันค่ะ มาฉีกปลาร้ากับสาวรันนะคะ สาวรันบ่ค่อยดีโต ถืกพัดลม ถืกไอ้พายุค่ะ ไข่เจียวจ้ะพี่น้อง ไข่เจียว กินง่ายๆ พี่น้องเอ้ย ขอโทษผู้เพิ่นบ่กินดิบเด้อค่ะเด้อ ปลาจ่อม ป่นปลาแห้งค่ะ แบบแห้งๆ ส้มดีๆ จ้ะ จับเทื่อละสามโตพุ้นเด้สาวลั่น ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้อง สาวลั่นบ่ค่อยดีตัวปานใด ได้หากินกับข้าวที่ว่ามันถืกปากสาวลั่นแล้วก็เลยสิต้องกินยานอนจ้ะ พายุกระหน่ำสองมื้อแล้วค่ะ แซ่บหลายจ้ะพี่น้อง ขนาดบ่สบายได้เลยค่ะ <laughs> อาหารถืกปากจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง สาวลานขาดแจ่วบ่ได้ กินหยังก็แล้วแต่ แกงเห็ดก็อยู่ในหม้อพุ้นค่ะ ยังอยู่จ้ะ เดี๋ยวค่อยซด กินอันนี้เอาแฮงก่อนค่ะ จั่งใดสาวลานก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามแหน่เด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้สาวลานแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า พี่น้อง